สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว monthakarn imsab นะคะ รหัสนักศึกษา 64121010023 ค่ะ สำหรับสื่อการสอนนะคะ ที่ดิฉันได้เลือกใช้นะคะ ก็คือ EDU Candy นั่นเอง ซึ่งเราจะมาใช้ในการสอนในเรื่องคำยืมภาษาต่างประเทศค่ะ ใช้สอนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนมัธยมศึกษาเทศบาลเมืองปทุมธานีนะคะ เราจะใช้ EDU Candy นะคะในขั้นสอนโดยการที่จะให้นักเรียนนะคะ จับคู่คำยืมภาษาต่างประเทศให้ถูกต้องนั่นเอง ตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นคำว่าเราจะยกตัวอย่างคำว่าก๋วยจั๊บ แล้วเราก็จะให้นักเรียนนะคะ เลือกจับคู่ให้ถูกต้องว่าเป็นคำยืมภาษาใด ซึ่งก๋วยจั๊บนี่เราก็จะให้นักเรียนโยงไปที่คำยืมภาษาจีนนั่นเอง อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะก็คืออย่างเช่นคำว่าฟุตบอล เราก็จะให้นักเรียนนะคะ โยงไปที่คำยืมภาษาอังกฤษนั่นเอง EDU Candy นะคะก็ยังสามารถใช้ในขั้นสรุปได้ด้วยนะคะ โดยการที่เราเนี่ยจะให้นักเรียนนะคะ เข้าไปทำแบบทดสอบหลังเรียนนะคะ โดยการที่คุณครูเนี่ยจะเป็นคนที่ส่งลิงก์ให้นักเรียนนะคะ เข้าไปทำแบบทดสอบ เพื่อที่จะเป็นการเก็บคะแนนหลังการเรียนการสอนนะคะ สื่อ EDU Candy นะคะก็สามารถใช้ได้ในทุกระดับชั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นระดับชั้นประถมศึกษา หรือว่าจะเป็นระดับชั้นมัธยมศึกษานะคะ เพราะว่า EDU Candy เนี่ยมีรูปแบบนะคะที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการจับคู่ การเลือกตอบ การเติมคำหรือว่าจะเป็นการทำแบบทดสอบนะคะ จึงเหมาะสมกับทุกระดับชั้นเลยนะคะ
เราก็จะไปเข้าดูวิธีการใช้งาน EDU Candy นั่นเอง เมื่อเราเข้าไปใน Google นะคะ และพิมพ์คำว่า EDU Candy ลงไปเนี่ย ก็จะมีหน้าต่างนี้ขึ้นมาเลย อันนี้ก็จะเป็นหน้าแรกของเว็บไซต์ EDU Candy นะคะสำหรับคนที่ไม่เคยเข้าใช้งานนะคะ เราก็สามารถเข้าไปที่ Create your First Activity นะคะ ก็จะมีหน้าต่างการใส่ username แล้วก็อีเมลต่างๆนะคะ แล้วก็กรอกข้อมูลให้ครบถ้วน แล้วก็กดที่ register นะคะเมื่อเราเข้ามาเสร็จแล้วเนี่ยหน้านี้ก็จะขึ้นมาเลย จะเป็นรูปแบบเกมให้เราเลือกนะคะ เราจะเลือกไปที่ Word นะคะ เมื่อเราเข้ามาที่ Word แล้วเนี่ย ก็จะมีช่องนะคะ ให้เราได้เขียนคำศัพท์ลงไปนั่นเอง เมื่อเราเขียนคำศัพท์ลงไปนะคะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะคำศัพท์เราสามารถใช้เป็นภาษาไทยหรือว่าภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ อันนี้นะคะก็จะเมื่อเรากรอกข้อมูลเสร็จแล้วใส่คำต่างๆแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแถบเมนูเกมต่างๆนะคะ ขึ้นมาให้เราได้เลือกใช้นั่นเอง อันนี้เป็นตัวอย่างเกมนะคะที่อยู่ใน EDU Candy นะคะ จริงๆยังมีอีกมากมายเลยนะคะที่อยู่ใน EDU Candy เนาะ